ห่างความโกรธ เคยไหม แค่คำพูดสั้นๆ ประโยคเดียว ก็ทำให้ใจเดือดเหมือนน้ำเดือดในหม้อ ทั้งที่เมื่อวานยังยิ้มให้กันได้ วันนี้กลับอยากเงียบ อยากหนี หรืออยากสวนกลับให้เจ็บกว่าเดิม ความโกรธมาไวมาก จนบางครั้งเราแทบไม่ทันรู้ตัวว่ามันเข้ามานั่งอยู่กลางใจตั้งแต่เมื่อไหร่ ในมุมของธรรมะ ความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณว่าหัวใจเรากำลังเหนื่อย กำลังคาดหวัง หรือกำลังแบกรับบางอย่างมากเกินไป หากเรามองความโกรธเป็นผู้ร้าย เราจะยิ่งต่อสู้ ยิ่งกด ยิ่งฝืน และสุดท้ายมันจะระเบิดแรงกว่าเดิม แต่ถ้าเรามองมันเป็นครู ความโกรธจะสอนเราให้รู้จักใจตัวเองชัดขึ้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การหาคนผิด แต่คือหยุด หยุดพูด หยุดตัดสิน และหยุดตอบโต้สักครู่ การหายใจลึกๆช้าๆ ไม่ใช่เรื่องเชย แต่เป็นการดึงสติกลับมาจากไฟที่กำลังลุก หายใจเข้าให้รู้ว่าเรากำลังโกรธ หายใจออกให้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของมัน วิธีคิดหนึ่งที่ช่วยได้มากคือ การถามใจตัวเองว่า เรากำลังโกรธเพราะอะไรจริงๆ หลายครั้งเราไม่ได้โกรธคำพูดนั้น แต่โกรธเพราะเรารู้สึกไม่ถูกเห็นค่า ไม่ได้รับความเข้าใจ หรือเจ็บจากเรื่องเก่าที่ยังไม่เคยเยียวยา การรู้ต้นเหตุจะทำให้ไฟโกรธค่อยๆเบาลง เพราะเราเลิกหลงทางไปโทษคนอื่น อีกวิธีคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ไม่ได้สงบตลอดเวลา การโกรธไม่ได้ทำให้เราเป็นคนไม่ดี มันแค่บอกว่าเรายังรู้สึก ยังมีหัวใจ เมื่อเราไม่ด่าว่าตัวเองว่าทำไมต้องโกรธ ใจจะผ่อนคลายขึ้นอย่างน่าแปลก และเมื่อใจไม่ตึง ความโกรธก็อยู่ไม่นาน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีความโกรธ แต่สอนให้ห่างจากมัน ห่างในที่นี้คือ ไม่ปล่อยให้มันนำการตัดสินใจ ไม่ให้มันกำหนดคำพูด และไม่ให้มันทำร้ายเราเอง ความโกรธเหมือนคลื่น ถ้าเราไม่กระโดดลงไปสู้ คลื่นก็จะซัดผ่านไปเอง สุดท้ายความโกรธจะค่อยๆแพ้ให้กับความเข้าใจ โดยเฉพาะความเข้าใจตัวเราเอง วันที่เราโกรธน้อยลง ไม่ใช่เพราะโลกใจดีขึ้น แต่เพราะใจเราแข็งแรงขึ้น แล้ววันนี้ล่ะ ถ้าความโกรธกำลังมาเยือน คุณอยากเลือกดูแลใจตัวเองด้วยวิธีไหน เพื่อให้พรุ่งนี้เบากว่าวันนี้สักนิด แล้วพบกันนะครับ